รายงานพิเศษวันนี้นะคะ ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีจะพาคุณผู้ชมไปชิมก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณสุดพิเศษ ที่ใส่ข้าวโพดหวานค่ะทำให้สีสันดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ร้านนี้จะอยู่ที่ไหนติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
หากพูดถึงก๋วยเตี๋ยวในบ้านเราก็คงจะมีอยู่หลากหลายเจ้า รสชาตินั้นก็จะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับเคล็ดลับและฝีมือของพ่อค้าแม่ค้า ว่าจะปรุงออกมาได้ถูกใจลูกค้ามากน้อยขนาดไหน และวันนี้ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีจะพาคุณผู้ชมไปบุกร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณเจ้าหนึ่ง ที่รสชาตินั้นอร่อยเด็ดแซ่บซาบซ่านจิ๊ดจ๊าดถึงใจ กับนี่ค่ะ พี่เกดเกศสุดาแสงโสดา กับพี่นันพจนันมังคลาสองน้าหลานที่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณร้านนี้ ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนซอยพันธุวงศ์เข้ามาจากปากซอยประมาณ สาม กิโลเมตร ร้านจะอยู่ทางขวามือ หรือมาจากทางบางปลาเดี๋ยวเข้ามาทางวัดป่าชัยรังสี ขับเลียบกำแพงวัด ลงสะพานข้ามคลองศรีวาภาสวัสดิ์แล้วเลี้ยวซ้ายขับไป หนึ่งร้อย เมตรก็จะเจอร้านแล้วค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงบ่ายสาม จะหยุดเฉพาะวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของเดือน ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณร้านนี้ มองจากภายนอกก็จะดูเป็นร้านธรรมดาธรรมดา แต่เมื่อได้สัมผัสถึงรสชาติขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะเป็นสูตรสุโขทัยแท้ๆ มีถั่วฝักยาวซอย หมูสับ ลูกชิ้น กุ้งแห้ง กินแบบต้มยำก็จะมีบีบมะนาวสดๆ ปรุงแบบรสชาติแซ่บซีดจัดจ้านถึงใจ แต่ที่เพิ่มเติมให้แหวกแนวและเพิ่มมูลค่าความอร่อยขึ้นมา ด้วยการใส่ข้าวโพดหวาน โรยหน้าให้มีสีสันดูน่ารับประทาน เมื่อทานดูแล้วเข้ากันเข้ากันก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ พี่เกดกับพี่นันเขาพิถีพิถันทุกขั้นตอนในการเตรียมวัตถุดิบ ต้องสดสะอาดทุกวัน แม้กระทั่งกุ้งแห้ง ก่อนนำไปใส่ก๋วยเตี๋ยว ต้องนำกุ้งแห้งไปล้างให้สะอาด นำความเค็มและเศษฝุ่นออกให้หมดก่อน ส่วนถั่วป่นก็คั่วใหม่ๆทุกวัน และคั่วด้วยเตาถ่านแบบโบราณ ทำให้ถั่วมีกลิ่นหอมธรรมชาติ นอกจากนั้นร้านนี้เขายังแถมน้ำซุปกระดูกหมู ให้กับลูกค้าฟรีๆทุกโต๊ะ ได้ซดกันคล่องๆคออีกด้วยค่ะ
น้ำซุปอะค่ะ น้ำซุปของพี่ใช้ เอ่อ เครื่องแล้วก็เครื่องเทศใหม่ๆ ของใหม่ๆ ถั่วคั่วใหม่ๆ ของใหม่สดทุกวันนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่ข้าวโพดอะค่ะ ตามสูตรอะค่ะ พี่สาวเขาพาใส่เราใส่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ สูตรได้แปลกเพื่อความแปลกอะค่ะ
เพราะว่าไม่ต้องเติมเลยนะคะ อร่อยปรุงให้แล้วอร่อยเลย
เราปรุงปรุงให้กลมกล่อมไปในชามแล้วอะไรค่ะ แทบไม่ต้องเติมซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณร้านนี้ ธรรมดาราคา ยี่สิบห้า บาท พิเศษ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท รับรองว่าปริมาณคุ้มค่ากับราคาแน่นอน เพียงแค่เปิดร้านมาได้ สี่ เดือน ก็มีลูกค้าแวะเวียนมาทานกันอย่างไม่ขาดสาย ใครที่เคยมาทานแล้วก็ต้องกลับมาทานอีกทุกคน เพราะติดใจรสชาติที่อร่อยถึงใจจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วค่ะ
เป็นไงติดใจอะไร
ติดใจความแปลกค่ะ เพราะว่าพี่กินก๋วยเตี๋ยวมานานแล้วนะ หลายสิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว ก็ไม่เคยเจอก๋วยเตี๋ยวใส่ข้าวโพด เออ ก็เลยแปลกใจ อร่อยด้วย พอกินเสร็จแล้วอร่อย แล้วก็พอดีวันนั้นพี่มาเพิ่งจะเปิดร้าน แล้วก็พี่ก็เห็นเขาล้างกุ้งแห้ง ก็เลยประทับใจด้วย เพราะว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนไม่เคยมีร้านไหนเลยที่ล้างกุ้งแห้ง ที่นี่เขาล้างสะอาด แล้วก็เอาไอ้พวกเศษกรวดอะไรพวกเนี้ยออก พี่ก็ถามเขาไง ก็คุยกับเขาพอดียังไม่มีลูกค้าอื่น แล้วก็ถั่ว ถั่วต้มยำอ่ะธรรมดาพี่จะไม่คนไม่กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เพราะว่ากลัวอัลฟาท็อกซินกลัวราในในถั่ว แต่ว่าที่นี่เขาบอกว่าถั่วเขามาใหม่ทุกวันเอาก็เลยลอง โอ้ใหม่จริงๆแล้วหอม แล้วก็เขาคั่วด้วยเตาถ่าน เขามีคุณยายคุณยายแก่ๆที่เขาคั่วมาให้กัน คั่วด้วยเตาถ่านได้หอม อยากให้มาลองค่ะ สุดยอดจริงๆก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ร้านอยู่หลังวัดป่าชัยรังสีค่ะ เตี๋ยวหมูโบราณอยู่หมู่บ้านพระปิ่นสิบค่ะ เลขที่หนึ่งสี่สี่ทับหนึ่งสี่ค่ะ ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะเข้าเส้นวัดพันธุวงศ์ค่ะค่ะ ประมาณ
ประมาณสามกิโล
ค่ะ
หน้าตาก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณที่เย้ายวนชวนน่ารับประทานขนาดนี้ คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยค่ะมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวหมูทั้งน้ำธรรมดาและน้ำต้มยำ รับรองว่าจะไม่มีคำว่าผิดหวังกลับไปแน่นอน วุฒิพักษ์ นิสัพธนโรถ่ายภาพ กัญญารัตน์ ปิ่นสากล ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวี รายงาน